คุณกาญจนาช่วยผมเลือกไพ่หนึ่งใบซ้ายหรือขวาก็ได้ อ่าเลือกมาหนึ่งใบครับ ใบที่เท่าไหร่ดีครับ
ใบที่หนึ่งซ้ายมือค่ะ
หนึ่งจากซ้ายมือหนึ่ง อยากรู้เรื่องของการเงินกับการงานนะ
ค่ะ
คุณกาญจนา อดทนนะ
ค่ะ
สัญลักษณ์หน้าไพ่เมื่อมีเสื้อคลุมสีเขียวดร.ไมล์บอกญาติธรรมเสมอว่าพึงสังวรว่าตนเองต้องอดทนถ้ามีความอดทนมาก่อนนี้แล้วอย่าเพิ่งท้ออดทนต่อไปเดี๋ยวจะดีขึ้นช่วงนี้อารมณ์ของคุณไม่คงที่เช้าอีกอารมณ์หนึ่งเย็นอีกอารมณ์หนึ่ง รักษาอารมณ์ให้ นะครับคงที่อย่าใช้อารมณ์ ตอนนี้ถ้ามีใจเริ่มเบื่อหน่ายเริ่มถอดใจกับสิ่งใดก็ตามทีให้บอกตัวเองว่าอย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งถอดใจรอสักหน่อยเดี๋ยวทุกอย่างเข้าที่ นะครับคุณกาญจนาจะเปลี่ยนงานเหรอหรือยังไง
ค่ะ ก็คิดจะเปลี่ยนเพราะว่าที่ร้านนี้จะเห็นเขาว่าจะยุบปีหน้าค่ะ
อ๋อครับ พอที่ถามอย่างนี้เพราะว่าดูจากหน้าไพ่เหมือน เหมือนกำลังตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง
ใช่ค่ะ
นะปีหน้านะครับทุกสิ่งทุกอย่างจะเข้าที่เข้าทางดีขึ้น นะครับแต่จริงๆจะส่งผลตั้งแต่เดือนธันวานี้เป็นต้นไปก็คือเดือนหน้านี้นะครับ
ค่ะ
คุณจะเห็นสัญลักษณ์คือเครื่องดนตรี เครื่องดนตรีนะครับที่คุณจะเห็นเป็นไวโอลินนั้นเขาบอกว่าให้คุณ ทำจิตใจสบายๆสวดมนต์ ทำสมาธิอธิษฐานจิตถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือ ขอพรกับท่านแต่ห้ามบนบานศาลกล่าวนะครับ
เหรอคะ
อธิษฐานจิตให้แต่ห้ามบน นะครับ เพราะว่าอะไรครับเสื้อคลุมสีเขียวคนที่บนแล้วบางทีไม่ได้ก็ลืมหรือได้หรือไม่ได้บางทีบนไว้เยอะแล้วลืมเลยทำให้ชีวิตนั้นเพิ่มเจ้ากรรมนายเวรเข้าไปอีก
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้คุณกาญจนาสวดมนต์บ้างหรือเปล่า
สวดบ้างค่ะเราพรุ่งนี้ว่าจะกินเจอะค่ะจะกินทุกวันพระค่ะ
โอ้ อนุโมทนาบุญด้วยเลยนะ
ค่ะ
ครับและอย่าลืมสวดทุกครั้งอธิษฐานจิตให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็แผ่บารมีให้กับนะครับอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรด้วยนะ
เอามาได้ค่ะ
ครับการเงินรอหน่อยเดี๋ยวเดือนธันวาจะเริ่มดีขึ้นนะมีแนวทางอะไรเข้ามาเสริมช่วงนี้ถ้าจะลาออกอยากให้อย่าเพิ่งลาในช่วงนี้ได้ไหมประคองไว้ก่อน
ค่ะค่ะ
จนกว่าที่ร้านเขาจะนะครับ เลิกทำหรือเขาจะเปลี่ยนแปลงอะไรดีไหม
ได้ ค่ะค่ะ
อดทนไว้ก่อนอย่าเพิ่งลาออกนะ
ค่ะ
อ่า
อืมจะดูให้แฟนได้ไหมคะ
ยินดีครับแฟนชื่ออะไรเอ่ย
วิเชียรค่ะ
สักครู่นะครับตอนนี้อยู่กับคุณวิเชียรด้วยไหมครับ
อยู่ด้วยกันค่ะ
อ๋อดีครับมีบุตรกี่คนแล้วเอ่ย
ยังไม่มีเลยอะค่ะ
มีโครงการไหมครับ
ก็อยากมีค่ะเพราะว่าอยู่ด้วยกันมานานแต่ยังไม่มีเลยค่ะ
อ๋อได้คุณวิเชียรวันเดือนปีเกิดครับ
วันที่สี่กันยาสองห้าสองห้าค่ะ
สองห้าสองห้าจันทร์ถึงอาทิตย์วันอะไรเอ่ย
วันเสาร์ค่ะ
วันเสาร์ อ่า เวลาเกิดทราบไหมครับ
ไม่ทราบค่ะ
ได้ครับคุณวิเชียรนึกถึงหน้าคุณวิเชียรไว้นะ เพราะว่าเป็นการเลือกไพ่แทนกันนะครับ
ค่ะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สัมผัสฝ่ามือไปที่หน้าจอณบัดนี้ นึกถึงหน้าคุณวิเชียรไว้นะครับ อยากรู้เรื่องอะไรของคุณวิเชียรคิดไว้ในใจ เอาละครับช่วยผมเลือกไพ่มาหนึ่งใบซ้ายหรือขวาก็ได้ ใบที่เท่าไหร่ดีครับ
ใบที่เก้าขวามือค่ะ
ใบที่เก้าจากขวามือนะ
ค่ะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อยากรู้เรื่องอะไรของคุณวิเชียรครับ
การเงินกับการงานเหมือนกันค่ะ
คุณวิเชียรนี่ดีนะครับ คุณวิเชียรกับคุณเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นคู่กันนะ นะครับคุณจะเห็นด้านบนของไพ่ นะครับเป็นไพ่นกกระยาง นกกระยางคู่ คนจีนเนี่ยถ้าเขาพูดถึงนกกระยางคู่ก็คือเป็นคู่บารมีชาติที่แล้วมาเกิด เป็นคู่แท้กันมาเกิดนะ
ค่ะ
คู่มีสามคู่คู่แท้คู่เวรคู่กรรมคู่ล้างคู่ผานคุณคือคู่แท้มาเกิด คู่แท้ไม่ได้แปลว่าไม่ทะเลาะกันนะคู่แท้ก็คืออาจจะอยู่มีสุขบ้างมีทุกข์บ้างเคล้ากันไปแต่
ค่ะ
ก็อยู่กันจนหมดอายุขัยเลยเพราะชาติที่แล้ว ต่างคนต่างบอกกันว่า ชาติหน้ามาเป็นคู่กันอีกนะคนนี้พอนะครับก่อนจะหมดลมหายใจก็บอกว่าได้รับปากว่าจะมาเป็นคู่กันอีกและชาตินี้ก็ได้มาเจอกันอีก นะครับเขาบอกว่าดวงคุณสองคนคล้ายๆกันเวลาดวงดวงตกก็ตกคล้ายๆกัน
ใช่ค่ะ
ขึ้นก็ขึ้นคล้ายๆกันมันเกื้อหนุนกัน นะครับ คนนี้ก็เป็นคนบ้างานเหมือนกันคุณวิเชียรทำอะไรทำจริง นะครับ เสื้อคลุมสีเขียวอีกแล้วให้อดทนอีกเหมือนกัน เห็นไหมฮะเหมือนอย่างที่คุณเมื่อกี้นี้ดรไมค์บอกให้อดทนนะอดกลั้นไว้ก่อนนะเดี๋ยวจะดี นะครับ สุภาพบุรุษท่านนี้คุณวิเชียรก็เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นชวนกันช่วงนี้ อย่าสวดคนเดียวชวนคุณวิเชียรสวดด้วยถ้าว่าง นะพากันไปทำบุญด้วยนะครับ
ได้ค่ะ
ปีหน้ามีโอกาสดีๆนะเพราะว่าดูจากหน้าไพ่แล้วนะครับห้าคทาแล้วสัญลักษณ์รูปคนมองไปข้างหน้าก็หมายถึงว่าปีหน้านี้จะมีข่าวดีหลายๆอย่างเกิดขึ้นกับครอบครัวของคุณวิเชียรนะ
ค่ะ
ขอบคุณมากนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่านมัสการ วันนี้เป็นคืนวันเสาร์ ซึ่งก็เป็นคืนที่เราเราท่านท่านที่บูชาองค์นะครับหนุมาเตหรือองค์เทพหนุมานเทพนะครับแห่งความสุข เทพแห่งเสน่ห์ นะครับเขาเรียกว่าเสน่ห์ ยอดนิยม นะครับ เสน่ห์ในการทำงานเจ้านายอุปถัมภ์ถ้าคุณมีอาชีพรับจ้างเช่นเป็นข้าราชการทหารตำรวจ นะครับหรือดารานักร้องศิลปิน คืนนี้ไม่พลาดนะครับเดี๋ยวเราจะสวด ก่อนจะรับสายนี้เป็นสายสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราจะสวดมนต์ เป็นมหามันตราหนุมาเต จะสวดขอพรกับองค์เทพหนุมานนะครับใครที่มีอาชีพรับจ้างขับรถรับจ้างก็ดีอาชีพรับจ้างทั่วไปก็ดีนะครับที่ต้องใช้แรงงานใช้ความรู้ความสามารถของเฉพาะตัวของตนเองนะครับวันนี้จะขอพรกับองค์เทพหนุมาน ให้เรามีอำนาจเพิ่มขึ้น มีวาสนาที่ดีทำอะไรแล้วมีคน ให้ความสนับสนุนเราเมตตาเราเห็นแล้วรักใคร่เรานะครับเราจะอวยพร นะครับให้กับคนที่เรารักอวยพรให้ตัวเราเอง ให้บารมีขององค์เทพหนุมาน ที่อินเดียนั้นไม่แปลกครับว่ามีวัดที่เป็นวัดบูชาองค์หนุมานเยอะไปหมด นะครับ เพราะฉะนั้นคืนนี้เดี๋ยวเราจะมาสวดกันตอนนี้ขอรับสายสุดท้ายในช่วงนี้ก่อนนะครับนมัสการสวัสดีครับ นมัสการสวัสดีครับ
ฮัลโหล
สวัสดีครับท่านนี้จากจังหวัดไหนเอ่ย
อ่านนทบุรีค่ะ
นนทบุรีคุณกัสมาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
คุณกัสมาวันนี้มีอะไรให้ดรไมล์รับใช้เอ่ย
เอ่ออยากทราบเกี่ยวกับเอ่อการงานแล้วก็ เอ่อชีวิตครอบครัวนะคะ
ชีวิตครอบครัวคุณกัสมาดูรายการดรไมล์กี่ครั้งแล้วเอ่ย
เออเพิ่งดูได้สองครั้งค่ะแต่ว่าดูแล้วมีความรู้สึกว่า
สองครั้ง
เออประทับใจอะค่ะแล้วรู้รู้สึกว่าเราศรัทธานะคะ
ยินดี ยินดีครับคุณกัสมาวันเดือนปีเกิดครับ
ยี่สิบสามกุมภาพันธ์สองห้าหนึ่งศูนย์ค่ะ
สองห้าหนึ่งศูนย์วันจันทร์ถึงอาทิตย์วันอะไรเอ่ย
วันพฤหัสค่ะ
พฤหัสนะครับเวลาเกิดทราบไหมครับ
เวลาเกิดเอ่อห้าทุ่มยี่สิบแปดนาทีค่ะ
ห้าทุ่มยี่สิบแปดนาที
ค่ะ
คุณกัสมานะครับตั้งสมาธิดีๆนะครับอยากรู้เรื่องอะไรคิดไว้ในใจนะครับ ผมจะนับหนึ่งถึงห้าเมื่อนับถึงห้าแล้วคุณกัสมาใช้มือที่ถนัดสัมผัสไปที่หน้าจอ TV นะ พร้อมนะครับ
ค่ะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าสัมผัสฝ่ามือไปที่หน้าจอณบัดนี้ คุณกัสมาช่วยผมเลือกไพ่หนึ่งใบ ซ้ายหรือขวาก็ได้หนึ่งใบ อ่า
ค่ะ
ใบที่เท่าไหร่ดีครับ
อ่าใบที่ห้าจากซ้ายค่ะ
ห้าจากซ้าย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อยากรู้เรื่องอะไรครับวันนี้
อยากทราบงานที่เอ่องานงานที่เราทำอยู่นะคะ จะมีการขยับขยายได้หรือเปล่าคะ
คุณกัสมาช่วงนี้ต้องบอกเลยว่าคุณคิดคุณคิดหลายเรื่องในเวลาเดียวกัน คุณมีสิ่งที่ต้องการจะทำเยอะไปหมดโปรเจกต์คุณในหัวเยอะมาก
ค่ะ
ช่วงนี้เอาที่คุณคิดออกจากหัวคุณออกมาก่อนเพราะว่าคุณค่อนข้างจะเครียดมากช่วงนี้
ค่ะ ค่ะ
คือคิดไปก่อนที่หลายๆอย่างมันยังไม่เกิด
ค่ะ
คุณเป็นคนที่ทำอะไรทำจริงจัง และเป็นคนที่วิตกกังวลมากในสิ่งที่ทำ คุณจะเห็นจากหน้าไพ่ ศีรษะไม่มีเลยคือเป็นคนคิดมากนั่นเอง
ค่ะ
นะครับและดาบออกเยอะดาบเยอะๆก็คือสเตรสก็คือความเครียด
ค่ะ ค่ะ
ช่วงนี้นะครับอยากบอกแนะนำคุณกัสมาถ้าออกไพ่แบบนี้ให้คุณไปทำบุญเสริมบารมีตัวเองหน่อย
ค่ะ
เพราะช่วงนี้เจ้ากรรมนายเวรมารุมเร้าสังเกตว่างานคุณจะดีจะดี ดูเหมือนไม่มีอะไรติดขัด
ใช่ค่ะ
นะครับโดยที่เราก็มองไม่เห็นเราก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะมันมันไม่น่าจะติดขัดนะทั้งๆที่เราก็ทำเต็มที่ทุกอย่างมันน่าจะ success ปรากฏว่ามันสะดุดอะ
ใช่ค่ะ แล้วบางทีแบบได้เงินเยอะมากค่ะอาจารย์แต่ ก็ไปหมดเลย
พริบตาก็หายไปเลยอย่างนั้น
ใช่ค่ะ
อ่ามันมันก็เลยเหมือนมีโชคแต่ก็แต่ก็อับโชคในเวลาเดียวกัน เหมือนเราเราได้ในสิ่งอะไรมาแค่แค่ช่วงเวลาเดียวแล้วมันก็ต้องจากไป
ค่ะ ค่ะ
นะครับช่วงนี้เป็นเพราะว่าเจ้ากรรมนายเวรเข้ามาทวง คุณผ่านมือมาคุณก็ผ่านมือออกไปอีก
ค่ะ
คุณคิดไว้มันน่าจะ success แต่ปรากฏว่าพอทำเข้าจริงๆอ้าวทำไมเป็นอย่างนี้ นะครับช่วงนี้ให้ตัดความลังเลสงสัยออกไปนะครับให้ไปทำบุญลงศพนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กับบรรดามูลนิธิปอเต็กตึงต่างๆอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรบริจาคเงินซื้อโลงศพให้กับนะครับ
ค่ะ
วิญญาณต่างๆศพที่ไร้ญาติต่างๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ร้อยสองร้อยทำที่คุณไม่เดือดร้อนนะครับอย่าลืมว่าทำทุกครั้งอธิษฐานให้เจ้ากรรมนายเวรของคุณ
ค่ะ ค่ะ
นะครับและช่วงนี้พักผ่อน ออกดาบเยอะๆเก้าดาบแบบนี้นะครับให้พักผ่อน สวดมนต์บ้างไหมครับ
สวดมนต์ค่ะ
บามนต์
แต่ว่าเอ่อเว้นมาช่วงหนึ่งนี้เพิ่งเริ่มมาสวดใหม่ค่ะ
อ๋อต่อไปนี้ต้องนะครับยิ่งพรุ่งนี้วันพระขาดไม่ได้เลยนะ สวดมนต์โดยเฉพาะอย่างยิ่งชินบัญชรจะทำให้ชีวิตของคุณนั้นเย็นลง
ค่ะ ค่ะ
ปัญหาร้อนๆต่างๆก็จะถูกปัดเป่าออกไปนะครับ
ค่ะ
คุณกัสมาวันนี้ดร.หมายเตือนนิดนึงช่วงนี้คุณทานเนื้อวัวหรือเปล่า
ไม่ทานค่ะ
ไม่ทานนานหรือยังเอ่ย
ไม่ทานมาประมาณสักสิบสิบกว่าปีแล้วค่ะ
แต่เมื่อกี้นี้เท่าที่สัมผัสได้มันเหมือนมี เหมือนคุณไปเกี่ยวข้องอะไรกับประเภท นะครับคนที่กินเนื้อหรือว่าคนแวดล้อมคุณมีใครกินเนื้อไหม
อ๋อมีมีสามีอะค่ะ
สามีนะฮะเพราะคนใกล้ชิดเพราะว่ารู้สึกว่ามันจะมีญาณจิตบางอย่างนั้นเกี่ยวข้องกับเรื่องของสัตว์ใหญ่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้ามีโอกาสนอกจากไปนะครับเขาเรียกว่าบริจาคโลงศพแล้วอยากให้ไปไถ่ชีวิตโคกระบือ
อ๋อ ค่ะ
นะครับจะทำให้เจ้ากรรมนายเวรเขาปล่อยคุณเมื่อปล่อยสถานภาพการเงินคุณงานที่มันรุ่งๆมันก็จะดีขึ้น
ค่ะ
คุณมีโอกาส
ปกติสามีเขาก็ไม่ทานมานานแล้วนะคะเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็เพิ่งมาเล่าวันนี้เองค่ะอาจารย์
อ๋อผมมาละ
ว่าเขาไปทานมาเมื่อเมื่อเอ่อเดือนที่แล้วเนี่ยค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเมื่อกี้นี้พอเราจับนะครับญาณจิตได้ก็นะครับมีนะครับ
ค่ะอาจารย์คะ
ภาพที่เกี่ยวกับวัว
เอ่อจะรบกวนนิดนึงคือสามีอะค่ะเขาจะแบบ ดื่มเหล้าแล้วก็เขาก็ชอบไปแบบตกปลาเขามีเพื่อนอย่างเงี้ยซึ่งซึ่งตัวเองเนี่ยจะจะไม่ชอบด้านอย่างนี้เลยค่ะไม่แน่ใจว่าเขาจะเปลี่ยนได้ไหมคะ
ครับ เขาชอบทานเหล้าแล้วก็ไปทำอะไรนะฮะ
เขาจะมีแบบไปหาปลาเขาชอบไปตกปลาหรือว่าอะไรเงี้ยกับเพื่อนๆเนี้ยค่ะ
ตกปลา ได้ครับเดี๋ยวขอชื่อเขานะฮะ
อ่าวิชัยพัฒน์ค่ะ
คุณชัยพัฒน์นะ
วิชัยพัฒน์นะคะ
วิชัยพัฒน์นะ
วิ
วิ
วิชัยพัฒน์
ชัยพัฒน์
ค่ะ
วิชัยพัฒน์นะฮะ
ค่ะ
วิชัยพัฒน์วันเดือนปีเกิดอะไรเอ่ย
เอ่อสองพฤษภาคมสองห้าหนึ่งห้าค่ะ
สองห้าหนึ่งห้าจันทร์ถึงอาทิตย์วันอะไรเอ่ย
วันอังคารค่ะ
อังคารเวลาเกิดทราบไหมครับ
แต่ว่าเวลาเกิดเนี่ยไม่ทราบอะค่ะอาจารย์
ไม่เป็นไร คิดถึงหน้าคุณวิชัยพัฒน์ไว้นะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ